สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับกับคนรักอิสระ ช่องเล็กๆของคนที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมู สำหรับวันนี้ผมก็จะได้นำประสบการณ์แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงหมูดูแลหมู ในฤดูหน้าฝน มาฝากท่านผู้ฟังผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับซึ่งเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนเลี้ยงหมู ซึ่งก็ต้องขอย้ำก่อนนะครับว่ามันเป็นเทคนิค ส่วนตัว ที่ใช้ปฏิบัติมา เพราะการเลี้ยงหมูนั้นแต่ละฟาร์มแต่ละเล้าก็ จะมีวิธีปฏิบัติ แตกต่างกันออกไปในการดูแลรักษาหมูนะครับ ก็ต้องขอกล่าวย้ำกันให้ทราบ ซึ่งวิธีนี้ผมก็ใช้อยู่เป็นประจำตั้งแต่เลี้ยงหมูมา จึงก็ได้ผลก็จึงอยากจะมาแชร์แชร์เพื่อเป็นประสบการณ์ เพื่อเป็น ข้อคิดแนวคิด ให้ท่านได้นำไปพินิจพิจารณา ครับก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน เป็นฤดูที่ เลี้ยงยากที่สุดของการเลี้ยงหมู เพราะอะไรหรือครับก็เพราะสภาพสภาวะอากาศ จะเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดเวลา แปรปรวน อุณหภูมิก็จะ แปรปรวนไปตามสภาพ ซึ่งจริงๆแล้ว หลักของการเลี้ยงหมูดูแลหมูนั้น เราจะต้องรักษาอุณหภูมิ นะครับโดยเฉพาะฟาร์มใหญ่ๆที่เขาทำเป็น อี แวป เขาก็จะมีการรักษาอุณหภูมิมีการรักษาการถ่ายเทของอากาศ แต่นี่เราเลี้ยงแบบบ้านๆ เราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ โดยเฉพาะในหน้าฝน จึงเป็นเหตุทำให้หมูเรานั้นอาจจะเจ็บป่วย เกิดขึ้นได้ง่าย โดยเฉพาะหมูเล็กๆนะครับ ถ้าอย่างเช่นพวกนี้ก็พอจะ ผ่านพ้นไปได้เลยล่ะครับในการที่จะเกิดโรคเกิดภัย โดยเฉพาะหมูเล็กๆนั้นก็มักจะ มีการถ่ายเหลว นะครับซึ่งก็สาเหตุหนึ่งก็เกิดมาจากอุณหภูมินั่นแหละครับ หรือแม้แต่กระทั่งอาหารที่เราเก็บรักษาไม่ดี อาจจะเกิดเป็นราบ้าง ดังนั้นเราก็ต้องควรใส่ใจในด้านนี้นะครับ ซึ่งขณะนี้ที่ผมทำคลิปอยู่นี้ ฝนก็ยังตก ก็สังเกตได้ว่าแต่ละวันนั้นบางครั้งมีร้อน มีหนาวมีฝน ทางที่ดีนะครับแล้วก็หมั่นที่จะเข้าไปดูแล เข้าไปสังเกต หมั่นปลุกหมูให้กินอาหารบ่อยๆ และโดยเฉพาะที่ใครมีส้วมน้ำอย่างของผมนี้ ถ้าจะถามว่าเปลี่ยนไหม ต้องจำเป็นไหมที่จะใส่น้ำไว้ในหน้าฝน เท่าที่ผมเลี้ยงมานะครับ ผมจะไม่เคยเปลี่ยนออกเลย อ๋อ ไม่ใช่นะครับ ขออภัย เท่าที่เลี้ยงมาผมไม่เคยที่จะให้น้ำมันแห้งนะครับ เพราะตามปกติแล้วการมีส้วมน้ำนั้นมันก็ดีไปอย่าง ถึงแม้ว่าจะร้อนจะหนาวหมูมันก็ต้องการอาบน้ำอยู่ดี ก็เหมือนอย่างคนนั่นแหละครับ หมูเขาเป็นสัตว์ที่ฉลาด ก็จึงไม่ควรที่จะเอาน้ำให้มันแห้งปล่อยให้น้ำแห้งนะครับ ก็ใส่ไว้ ส่วนสำหรับการที่บอกว่ามันให้หมู ปลุกให้หมูมากินอาหารนั้นก็เพราะว่าการ บริโภคอาหาร ก็จะทำให้หมูเรานั้น ทำไปสร้างความอบอุ่นให้ร่างกาย อุณหภูมิเขาก็จะได้อบอุ่น เขาก็จะได้ต่อต้าน ในการเป็นไข้เป็นหวัด ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องรักษาตามอาการ ซึ่งผลกระทบ อย่างที่ว่านี้มันก็เป็นไปได้ ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่แม้แต่หมูแม่พันธุ์ โดยเฉพาะหมูแม่พันธุ์นั้นเราจะต้องดูแลเป็นพิเศษในหน้านี้ พื้นคอกก็อย่าให้เปียกชื้นแฉะจนเกินไปนะครับ สำหรับหมูแม่พันธุ์ ไม่งั้นแล้วเขาก็จะ ได้รับผลกระทบ อาจจะมีการเป็นไข้เป็นหวัดก็เหมือนเหมือนคนนี่แหละครับ ถ้าตัวไหน ภูมิต้านทานไม่ค่อยดี ก็อาจจะทำให้เป็นหวัดได้ นี่ก็คือการดูแลเบื้องต้นนะครับ ทางที่ดี หน้าฝนอย่างนี้ ยุงก็เยอะยุงชุมตกกลางคืนแล้วก็น่าจะติดหลอดไฟให้เขาบ้าง นะครับ นอกจากการให้ความอบอุ่นแล้วก็ยังให้แสงสว่าง ก็ขับไล่ยุงได้ เป็นบางส่วนนะครับ อย่างเช่นพวกนี้เนี่ย หมูอายุสองเดือนกว่าๆนะครับ หลังจากคลอด หลังจากหย่านม นะครับ ซึ่งหมูถ้านับจากคลอดก็อายุประมาณ ได้สี่เดือนนี่แหละครับ หน้านี้จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ดูแลยากมากมายอะไรนักถ้าเราใส่ใจ ข้อสำคัญ จะไปสำคัญอยู่ที่อาหารเกี่ยวกับการเก็บบำรุงรักษานะครับอย่าให้มันชื้นอย่าให้มันแฉะ ส่วนหมูนั้น ถ้าตัวโตขนาดนี้แล้วภูมิต้านทาน เขาก็ ย่อมจะมี พอสมควร ก็จะดูแลง่ายหน่อย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น ในฤดูฝนนี้โรคที่มักจะมากับฤดูฝน ที่เห็นเป็นประจำก็คือโรคหวัดนี่แหละครับ หมูเขาก็เป็นหวัด เหมือนกันกับคนเหมือนกันอาจจะมีการไอจามบ้าง แต่ก็เป็นเพียงสาเหตุหนึ่งนะครับเพราะว่าการอามใจ ไอจามนั้นก็อาจจะเกิดจากการมีพยาธิบ้าง และโดยเฉพาะพยาธินั้นหมูเล็กๆเราก็หมั่นที่จะตรวจสอบแล้วก็ ถ่ายพยาธิบ้างนะครับในหน้านี้ พื้นคอกก็อย่าทำให้สกปรกจนเกินไป รุ่นนี้ก็กำลัง น่าเป็นห่วงนะครับ โดยเฉพาะความอบอุ่นผมจะเน้นมากตกกลางคืนต้องเอาไฟให้ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับการดูแลหมูในหน้าฝน ซึ่งมันมีเทคนิคง่ายๆก็คือดูแลหมูอย่าให้หนาวอย่าให้ไข้นี่แหละครับถ้าเราทำได้ หมูเราก็จะเจริญเติบโตได้ดีเพราะว่าหน้าฝนเนี้ย มันจะมีอากาศเย็นหมูก็จะกินอาหารได้เก่ง นะครับ ถ้าไม่เป็นไข้เป็นหวัดซะก่อน ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเรื่องที่จะมาพูดมาคุยกับท่านผู้ฟังผู้ชมแต่เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณ ที่ทุกท่านเข้ามารับฟังและก็รับชม ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องถือโอกาสกล่าวคำว่า สวัสดีมีชัยทุกท่าน ขอจงมีแต่ความสำเร็จในการเลี้ยงหมูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ